สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่อง MustKnow Story คลิปวันนี้ขอนำเสนอความรู้เกี่ยวกับเครื่องจับเท็จ หรือ Polygraph จากฉากหนึ่งในลุงพวยเดอะซีรีส์วันนี้ลุงเข้าพบพนักงานสอบสวนลุงพวยต้องการกำลังใจจากแฟนคลับอย่างมาก ห้ามพลาด
สวัสดีนะครับคุณพวยศักดิ์ กระผมพนักงานสอบสวนแห่งโรงพักสีกอ ก็ต้องขอขอบคุณคุณที่มาให้คำให้การในวันนี้ตามหมายเรียกนะครับ เนื่องจากชาวบ้านเขาได้ร้องเรียนเข้ามาในหลายๆกรณีมากเลยนะครับ ทางโรงพักของเราจะนิ่งนอนใจไม่ได้ จะต้องทำเรื่องสืบสวนสอบสวน เพื่อให้ทราบว่าจริงๆแล้วคุณพวยศักดิ์เป็นผู้ที่กระทำความผิดจริงหรือเปล่านะครับ หวังว่าคงได้รับความร่วมมือจากคุณพวยศักดิ์เป็นอย่างดีนะครับ เอาจังสั้นเลยเนาะครับเนาะคุณผู้หมวด แนวใดลุงกะบ่มีความผิดอยู่แล้ว ความจริงก็คือความจริง เว้าจักเทื่อบ่ต้องคือกันก็ได้ แนวใดมื้อนี้ลุงก็สิมาแสดงความบริสุทธิ์ใจของลุงเด้อครับ วันนี้ทางเราก็จะมีการใช้เครื่องจับความเท็จนะครับ จากคำตอบของคุณพวยศักดิ์ เครื่องนี้ทางภาษาอังกฤษเรียกว่า Lie Detector หรือ Polygraph นะครับ เครื่องนี้จะติดเข้ากับร่างกายของคุณพวยศักดิ์ในระหว่างสอบสวนนะครับ โอ้ย คือมาเว้าเป็นตาย้านแท้น้อบาดนี้คุณผู้หมวด ลุงพวยสิบ่ถูกไฟดูดตายซะบ่น้อบาดนี้ ไม่หรอกนะครับ อย่าได้กังวลใจไปมากเลยนะครับ คุณพวยศักดิ์ ยังไงก็แล้วแต่เครื่องนี้เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าแรงสูง รับรองว่าคุณพวยศักดิ์ปลอดภัยแน่นอนนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ก็จะทำงานโดยการตรวจจับจังหวะการเต้นของหัวใจ การหายใจ ความดันโลหิต และเหงื่อที่ออกมาทางผิวหนังนะครับ ในคนปกติที่ไม่โกหก ระบบความดันหัวใจ การหายใจ อัตราการเต้นของหัวใจ ก็จะเดินทางปกตินะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่คนผู้นั้นให้คำสารภาพเป็นเท็จ ร่างกายก็จะตอบสนอง โดยการที่หัวใจเต้นเร็วขึ้น หายใจเร็วขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้น แล้วก็มีเหงื่อออกนะครับ อย่างนี้แหละคือการทำงานของเครื่องจับเท็จ เราจะอ่านกราฟที่ออกมาและทำให้ทราบได้ว่า ใครคือคนที่โกหก ใครคือคนที่พูดเรื่องจริงนะครับ สำหรับผู้ร้ายที่ไม่ใช่มืออาชีพจริงๆ ยังไงก็รอดจากเครื่องจับเท็จนี้ไปได้ยากครับ นอกเสียจากว่าเขาเป็นมืออาชีพที่โกหกผู้คนมาตลอดชีวิต ก็ไม่แน่นะครับ เขาอาจจะรอดจากเครื่องจับเท็จนี้ไปได้ หลังจากการสอบสวนได้สำเร็จลง ทางเราก็จะส่งผลกราฟนี้ไปยังผู้เชี่ยวชาญให้วิเคราะห์ออกมานะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาสักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ยังไงทางเราจะแจ้งให้คุณพวยศักดิ์ได้ทราบผลอีกทีนะครับ โอ้ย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  คุณผู้หมวดคือมาเว้าเป็นตาย้านแท้น้อบาดนี้ ยังบ่ทันได้สอบสวนเลยหัวใจลุงเต้นเต้นแฮงแท้ เหงื่อออกเต็มมือเต็มหัวหมดแล้วนี่นะ แบบนี้ผลวิเคราะห์การสอบสวนของผู้หมวด มันสิบ่ผิดพลาดบ่ครับนี่ แบบนี้ผมก็ซวยตายแล้วน้อครับ ใจเย็นๆครับ งั้นผมจะให้เวลาคุณพวยศักดิ์สักห้านาทีนะครับ เพื่อสงบสติอารมณ์ จำไว้อย่างหนึ่งนะครับ ว่าถ้าคุณไม่ได้ทำความผิด คุณไม่ต้องเครียดนะครับ ไม่ต้องกลัว ปกติสำหรับคนที่โกหก สำหรับคนที่ทำความผิด เขาจะกังวลครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำผิด คุณไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ โอ้ยโอ้ยเนาะห้องนี้คือมาเย็นแท้ แอร์มันคือมาเย็นแท้ มือเย็นตีนเย็นหมดแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ซอยขะน้อยแน่ ขะน้อยบ่อยากถูกจับได้ โอ้ย ตายตายสิตัวแนวใดดีเนาะบาดนี้
ห้านาทีต่อมาลุงพวยพร้อมสำหรับการสอบปากคำ
ข้อกล่าวหาแรกเลยนะครับ ก็คือ คุณพวยศักดิ์ได้บุกรุกที่ดินป่าสงวน นี่คือเรื่องจริงหรือเปล่าครับ บุกรุกอยู่ไสน้อคุณผู้หมวด จ่ายเงินอันอาจารย์ประเสริฐเพิ่นไปแล้ว เพิ่นจั่งให้ที่ดินมา อันที่หลังมารู้ว่าซื้อขายบ่ได้ ลุงก็เปลี่ยนใจใหม่ ลุงก็บอกว่าอันเพิ่นให้ฟรี ให้เอาไว้ให้อันเฮ็ดกินทำกิน ตามภาษาชาวบ้าน สิไปบุกรุกจั่งใดน้อบัดนี้ แล้วจริงๆแล้วคุณพวยศักดิ์ได้เอาพื้นที่มาใช้ในการทำเกษตรกรรมในการหากินแบบชาวบ้านทั่วไปหรือเปล่าครับ ไผน้อคือมาปากแปรแท้ มาขัดขวางผลประโยชน์ของลุงคักแท้น้อ เอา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 สารภาพก็ได้ ลุงสร้างพญานาคอีหลี คันว่าอยากเอาคืนก็เอาคืนไปให้เป็นสมบัติของ พี่น้องเนาะบ้านสี่กอ เพิ่นสิได้มีรายได้ มีประชาชนมาท่องเที่ยว มากราบไหว้เพิ่นก็สิได้ขายดอกไม้เนาะสิได้รำถวายบวงสรวงพญานาค ลุงสร้างแต่คุณงามความดีให้หมู่บ้านเด้อครับเด้อ ข้อหาต่อไปนะครับคุณพวยศักดิ์ ก็คือคุณหลอกลวงชาวบ้าน ให้มาไหว้ขอนไม้มะค่าแต้ แล้วไปโกหกเขาว่าเป็นขอนไม้เจ้าแม่ตะเคียนทอง อันนี้คือเรื่องจริงไหมครับ แม่นหยังน้อคือมาหลายเรื่องหลายความแท้ ผู้ใดคือมาฟ้องเก่งแท้น้อ ขอนไม้อันใดมันก็คือกันละครับ มันลอยตุบป่องตุบป่อง มา คล้องหลังบ้านลุง ลุงก็จับมาเช็ดจักหน่อย ถูจักหน่อย ผูกผ้าหลายๆสีเข้าไปจักหน่อย มันก็เฮ็ดให้คนมากราบมาไหว้ได้ เป็นเงินเป็นทอง ชาวบ้านเพิ่นขอหวย เพิ่นก็ถูกหวย ลุงมีแต่คุณงามความดีผู้ใดน้อ คือมาปักปำหาความหาเรื่องลุงแท้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผู้สื่อข่าว เขามาแจ้งข้อกล่าวหาว่า คุณพวยศักดิ์ได้ทำร้ายร่างกาย และขโมยทรัพย์สินของเขา อันนี้คุณมีคำอธิบายไหมครับ โอ้ยน้อ นักข่าวมือหันหบ่ อันนั้นก็รู้จักกันเนาะครับเนาะ สนิทสนมกัน คนกอดกัน ตบหลังกันเบาๆ แต่เก่าตะกี้เพิ่นก็ให้ลุงถือไมค์ มื้อหั้นลุงก็ถามขอถือไมค์ดีๆ เพิ่นคือสิมาว่าลุงหาลักหาขโมยไมค์เพิ่นมาเนาะบัดนี้ โอ้ย ตาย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  คุณผู้หมวด ช่วยลุงแหน่ โอเคครับ อีกข้อหาหนึ่งก็คือ มีคนเขามาแจ้งว่า ลุงลบหลู่ท่านผบ.ตร.โดยการไปตบรูปท่าน ที่โรงพักสี่กอ นี่คือเรื่องจริงไหมครับ เว้ย นอนอนอผู้ใดคือมาปากแปรอีกแล้ว คือมาหาเรื่องใส่ลุงเก่งแท้นอบาดนี้ ตบอยู่ไสน้อ เพิ่นก็ติดรูปโปสเตอร์ไว้ ลุงก็ไปลูบๆทำความเคารพเพิ่นเนาะครับเนาะ ไผสิกล้าไปตบ ตบลุงก็เข้าคุกโลดแหละเนาะครับ อันภาพตบนั่นลุงว่า ผู้ใดมันตัดต่อวิดีโอรึบ่ครับ ลุงบ่ได้เฮ็ดเลยเด้อครับเด้อ บ่เคยตบผู้ใดเลย ลุงคนดีเด้อครับ ลุงเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ อีกอย่างนะครับก็มีกรรมการวัดมาแจ้งความไว้ ว่าคุณพวยศักดิ์ไปอมเงินของทางวัดที่ได้มาจากการทำผ้าป่าการทำกฐิน เรื่องมันเป็นยังไงมายังไงครับ โอ้ยเนาะผลประโยชน์บ่ลงตัว แนวใดน้อกรรมการวัดนี่คือโลภแท้ ตกลงกันเป็นดิบเป็นดีว่ากรรมการวัดครึ่งหนึ่ง เจ้าภาพครึ่งหนึ่ง คือมาหาเรื่องลุงอีกแล้วน้อบาดนี้ สงสัยอยากได้หลายหลายล้านคือลุงน้อตายตายตาย สงสัยคักๆสงสัยแท้เด้ผู้ใดน้อหาเรื่องหาเรื่องฟ้องลุง มันต้องเป็นพวกมักอิจฉาลุงคักๆเลย เห็นลุงได้ดีบ่ได้ เห็นลุงบ่เคยมีฝาเฮือนแล้วมามีเฮือน มีรถ มีเงินหลายๆล้านแล้วมาหาเรื่องลุง แนวใดลุงก็บ่ยอมเด้อครับคุณผู้หมวด ถ้าเบิ่งเด้อลุงสิขอรับบริจาคเงินค่าทนายมาหลายๆ ลุงสิฟ้องกลับซุมนี้ให้เบิดถ้าเบิ่ง อดเด้อใจเด้อลุงอดหลายๆเลยมื้อนี้ ลุงพยายามข่มใจ เพราะว่าเครื่องจับเท็จ มันสิจับคลื่นหัวใจลุง การหายใจลุง ความดันโลหิตลุง เวลาลุงเดือด ลุงบ่อยากให้การอ่านกราฟออกมาแล้วลุงเป็นคนเว้าขี้ตั๋วครับ เอาละครับคุณพวยศักดิ์ ตอนนี้การสอบสวนก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น ถ้ายังไงแล้ว ทางเราจะส่งผลกราฟไปยังผู้เชี่ยวชาญอีกทีนะครับ ซึ่งก็คงจะใช้เวลาสักหนึ่งสัปดาห์ที่จะได้รับผลกลับมา ถ้ายังไงเราจะแจ้งให้ทางคุณพวยศักดิ์รับทราบอีกทีนะครับ ป๊าด คือมาดนแท้คุณผู้หมวด แนวนี้ลุงก็นอนตาบ่หลับแหล้วน้อเจ็ดมื้อ คือสิมาดนแท้น้อ อันเร่งให้มันเร็วๆกว่านี้บ่ได้แน่บ่ครับ อ้าว ลุงลืมไปแล้วหรือครับว่าถ้าลุงคือผู้บริสุทธิ์ ลุงไม่ต้องกังวลอะไร ยังไงก็นอนให้หลับนะครับ ฝันดี รักนะ จุ๊บจุ๊บ เอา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 จังซั่นก็ได้เนาะครับ คุณผู้หมวดรูปหล่อ แนวใดลุงก็ขอตัวลาเมือก่อนเด้อครับ อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีสวัสดีครับ
เพื่อไม่พลาดผลรายงานเครื่องจับเท็จ โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปลุงพวยเดอะซีรีส์ได้ในตอนต่อไปค่ะ